โอ้ยมีคนขโมยมีคนมาขโมยนมไว้ไว้ไว้ ไว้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  ไว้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  ไว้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 มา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  เอามามามา เออ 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 โอ้ย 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 โอ้ยมีคนมาหยอกยาย เล่นนี่ค่ะพี่น้องเล่นของเล่น ยายกำลังเห็ดแมงกอก แมงก๊อก แมงก๊อก ข้าเจ้าไปไต่แมงกอกได้ได้เมื่อคืนนี่ ได้พูดละโลสองโลสามโลพูดละ นี่อันนี้ของ ในป่าของพ่อลุง ตัวใหญ่ ตัวไข่ไข่ แล้วค่อยสิปอกให้เบิ้ง นี่เอาน้ำเพิ่น ปอกแล้วนี่สิใส่ตู้เย็นไว้ เมื่อไรอยากก็กิน สิทอดกินก็ตับมาหุ้งเว้นนี่แหละ โอ้ยหมกเจ้าเบิ้งไง เบิ้งซอยข่อยนี่ อันผู้คนกับบ่เคยเนาะอันนี้มันสิอยู่อันนั่นเด้ เอิ้นว่าแมงหยังเนาะจ้านี่บอกเขาเจ้าบ่เคยรู้จักก็มีอันนี้แมงกอกแต่มีบีก็ว่าบ่เคยกินเทียกินแต่แมงกดกี อันนี้มันสิอยู่น้ำปลาอ้อยปลามัน ปลาอ้อยแบบมันสิมันสิเป็นมันสิเป็นไข่ใส่อยู่อยู่อยู่ก่ออ้อย จ๋า จ๋า โอ๊ะปั๊บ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 อ๋อ ตัวกัดเหรอคะขั้นเขียว เอาตาโลกอ่ะ นี่นี่มันจะมีตัวเถิก นี่นี่ตัวเถิกได้นี่ พี่น้องนี่ตัวเถิกสิบ่ไข่ นี่ตัวเถิกมานี่มันสิบินมาหาตัวแม่ยามมื้อคืน มันสิออกตัวแม่นี่สิมุดออกอยู่ นี่นี่ตัวแม่ บาดนี่นี่นี่ตัวแม่เด้ บาดนี่ยามมื้อคืนมุข่อยไปมันสิได้เป็นคู่จังสิเนี่ยมันสิไปเซิงกันจังสิ เนี่ย <laughs> เขาเอิ้นเซิงแมงกอกนี่มันสิไปยุ่งสิมันสิจับคู่ตัวเถิกสิบินมาหาตัวแม่ คันตัวเถิกบินไปไสตัวแม่สิออกมองหันไข่มัน โอ้ยมวนขึ้นอย่างนี้ ไต่แมงกอกจ้า ลูกอมเหรอลูก อ๋อลูกอมหมดแล้วค่ะโอ้ยเย็นดีหลายพี่น้อง ลมเย็นเย็นมึงผมข่อยปิวลมมึงเจ้าเบิ้ง ลมเย็นดีหลายอากาศบรรยากาศบ่ต้องพากเลยไม่เอาล่ะ เออเอานมเหรอคะ โอ้ย เอานมเหรอคะ จ้า โอ้ย เอาขึ้นมาสิบัดนี้ เขาเล่นมาสิ อุ้ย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  เออ ร้านต้องหยุดไหม
มามามา
มัมหนูไปไหนล่ะลูก มัมหนูอยู่ไหนโอ้นั่นไงนั่นไง วางอยู่โน่นไง เออมามาสิมา สิมาหายายที่นี่เอ้ย เอ้ยสต็อปก่อน
ใช่อยากพอนะ
เออพลอยอย่าเหยียบพลอยนะโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 หมอนนี่ไหลใส่เนาะ โอ้ยหมอนนี่ไหลใส่เนาะ โอ้ยโหเถอะเนาะลูกคอยดีเนาะ มาโหเถอะเนาะ มาโหเถอะเนาะ อืม คนน่ะ นอนกินนมไหม คน เสียงอะไร ปุ๊กปุ๊กปุ๊กนอนกินนม โอ้ปะ
ดี
บีทู
ทำไม
บีทูบ้านนี่แหละ บีทูบ้านรอบที่ไหนบุ บีทูบ้าน
อืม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  อืม
หัวแตะ เมื่อนั้นหัวต่ำโซฟามึง บาดไปคน ไห้ว่าสัน ยายยายบีบ่จักว่าหัวหลานเป็นยังไห้ จะว่าปากแหละก็เลยว่า เจ้าเบิ้งหัวมันดูว่าสัน จนว่าหัวนั่น
อืม
เลี้ยงง่ายบ่เจ้าเบิ้งพุ่นอ่ะ เอ้ยคือเด็กนอนกินก็นอนนั่นสิล่ะนี่ โอ้ยอาบน้ำแล้วไม่ไหมมันเย็นพุ่นน่ะ บรรยากาศดีแค่อย่างนี้ไหม เย็นเย็นเท่าไหร่นี่คอยดีแง่ห้างคนแดงให้ร้านคอยนี่ คอยดีแง่ไข่เขากินไข่ดี เขาสิครัวครัวอะไรเขากินเนี่ยเนี่ยนั่นห้างมัน นั่น คอยเอากระต้าให้มันนี่ดีเฮ็ดกระก้นกระต้าให้แล้ว พอดีใส่ไหม งอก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 ลงกันแล้วจ้ะ ทำนี่ก็เอี้ยมนี่ได้บักหลายเด้ดิ ห้างหน่อยซ้ำนี่ โอ้ยเบิ่งผลหมูเจ้าเบิ่งล้มเบิ่งล้มผลล้มมาแต่ละบาทโอ้ ฝนตกไหมยายลุยถามว่าฝนตกไหมไม่ตกจ้า ตกได้สามมือแล้วสี่มือ ตกแล้วตกบักแห้งวันนี้มันก็เลยแมงกอกมันเลยออก มากินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปกินแล้วค่อยไปนอนลูกค่อยไปนอน อึ๊บ น้องเป็นสาวขอนแก่นเพิ่นเพิ่นบอกกับพ่อเพิ่นเมื่อเช้านี่พ่อเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า อันเพิ่นอยู่ขอนแก่นเพิ่นว่า <laughs> พ่อว่า อันจกไม่กอกไว้ให้พ่อกินแน่เด้อ ไม่กินดอก ไม่กินดอกนะ
บัวแดง
มดแดง
เออ
โอ้
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
โอ้ เอายิ้มก่อน <laughs> กินนมก่อนค่อยยิ้มได้ไหม ยิ้ม ขากล้องเขาเขาว่ามันกล้องเขาก็ถ่ายแตะรูปเขาอยู่นี่
ไหมไหมไหม
ไหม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 
ไหม
พอไหมพอไหมพอไหม พอไหมพอไหมพอไหม กินข้าวกับแมงแสบบ่จ้ะว้ายกับแก้วบองว่าต้องห่วงเลยแสบปะค่ะ
ไม่ได้ไหน
แก้วปลาแดกบอง บะเนน
นี่ที่ตักเดียว
กับแมงกอกทอดใส่รสดีเล็กน้อยซะละ นี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ยไข่มันเนี่ย ไข่มันนี่ท้องมันแตกเห็นบ่แต่ว่าไข่อยู่ในนี่มันเป็นเท่าใดบัดนี้มันออกมาไข่ คันมันออกมาสิคันเฮาว่าไปเอากัน อ๋อ คันเฮาว่าไปเอาสิมันกะ แมงหนูกินมัน
ก็กลัวน้อยกลัว
น้อยกลัวที่ไหนลูกไม่ใช่ ไหนใครมาไม่มีใครมา ไม่มีใครมาลูก ไม่มีใครมา
น้อยมาแล้ว
โอ้ยไม่ได้มาโอ้ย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  โอ้ยอย่ามาเต้นเด้งดึงตรงนี้นะ โอ้ กล่องใครว่าได้ดูดีหรอก ยายนางเหรอหรือใครมาดูสิ โอ้ตาตาตามาแล้ว ตามาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ตาเล่มาแล้ว
หนึ่ง
อืม
ไม่หนึ่ง
เฮ้ยดึงดึงห่วยมันเจ็บขาห่วย ตาป้า <laughs> ตาได้น้องใหม่ใหญ่มาพี่น้อง ป้า พูดอ่ะ <laughs> มี มดนะโอ้โอ้โอ้มดนะพี่น้องน้องใหม่น้องหนึ่งแกงใส่บ่เนี่ยอย่ามาจับนะไม่ได้ห้ามมาจับ ลืมบอกว่าเอาตักมาจากงามาเสียบเนี่ย
แม่บอก
อันนี้พักขาพักขา
จะช่วยไปบังอ้วกวันแล้วก็โบ
ในหอดพักขา อย่านั่งอยู่นี่ก็มี มาเจบี
จำเป็น
บีจ้ามาเอาไปปอก นอบอกไงเลย
เป็นสี่